สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ คือจ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน สี่หมื่น บาท หักภาษี หักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ ห้าร้อย บาท และหักประกันสังคมไว้ สองร้อย บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้านะคะ เราจะเข้าไปทำงานที่ระบบบัญที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ เข้าไปที่ Workflow ค่ะ เราจะลงที่ลงรายวันนะคะ โปรแกรมจะให้เราเลือกสมุด สมุดรายวันนะคะ เราจะใส่จุด Enter นะคะ เราไม่ เราไม่ได้ใช้สมุดรายวันทั่วไปนะคะ เราจะใช้เป็นสมุดรายวันจ่ายค่ะ กดเลือกเลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการเพิ่มนะคะ ก็กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่นะคะคือ สามสิบ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ เราจะมาลงที่รายละเอียด รายละเอียดนะคะ เราจะพิมพ์ว่า จ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ หนึ่งทับห้าแปด โดย โดยหัก โดยหักบัญชีออมทรัพย์บริษัทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลงมาที่ชื่อบัญชีนะคะ เราจะเลือกนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือกเป็นเงินเดือนและโบนัสของพนักงานนะคะ เงินเดือนและโบนัสของพนักงานนะคะ ก็คือ รหัสบัญชีนะคะ ก็คือ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ เรากดเลือกเลยค่ะ จำนวนนะคะ ก็คือ สี่หมื่น นะคะ ที่รายการที่สองนะคะ จะเป็นภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเราหักไว้ห้าร้อยนะคะ โปรแกรมจะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราจะเป็นภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ รหัสคือ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะคะ กดเลือกเลยค่ะ เราหักไว้ ห้าร้อยนะคะ มารายการที่สามเลยนะคะ เป็น เอ่อ เงินสมทบนะคะ เราจะพิมพ์ว่าเงินสมทบนะคะ เงินสมทบประกันสังคมนะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ รหัสคือ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ กดเลือกเลยค่ะ ประกันสังคมเราหักไว้สองร้อยบาทนะคะ เงินตรงนี้นะคะ จำนวนเงินเดบิตนะคะ ก็คือ สองร้อยค่ะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นเงินฝากออมทรัพย์นะคะ เราจะใส่รหัสเลยก็ได้นะคะ เป็นเงินฝากออมทรัพย์นะคะ คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง นะคะ เงินฝากออมทรัพย์นะคะ ซึ่งนี่เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เราจะกด เอฟ สอง สมดุลนะคะ เพื่อทำเพื่อให้รวมยอดให้นะคะ ยอดเดบิตกับยอดเครดิตจะเท่ากันนะคะ แต่รายการนี้นะคะยังมีรายละเอียดของเอกสารธนาคารนะคะ ซึ่ง มีการโอนเงินนะคะออกจากบัญชีสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องไปคีย์ที่หน้าเอกสารเชื่อมโยงนะคะ คือกดที่ เอฟ เจ็ด Link นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเพิ่มรายการใหม่นะคะ ให้กด เอฟ สาม นะคะ เพิ่มค่ะ เราจะเลือกนะคะ คือรายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆนะคะ คือ T R A N นะคะ S นะคะ underscore P Y M นะคะ กดเลือกเลยค่ะ โปรแกรมจะให้เลือกประเภทเอกสารนะคะ ใส่จุด enter นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น ที อาร์ ดับเบิลยู นะคะ คือถอนโดยการโอนนะคะ กดเลือกเลยค่ะ เราจะมาที่วันที่เอกสารนะคะ วันที่เอกสารก็คือวันที่ สามสิบ ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ รายการนี้เกิดนะคะ เราจะยังเราจะไม่ลงนะคะ เราจะมาที่หมายเหตุนะคะ หมายเหตุเราจะพิมพ์คำว่าถอนจ่าย ถอนจ่ายเงินเดือนนะคะ แล้วลงมาข้างล่างนะคะ ผ่านบัญชีไปธนาคารไหนนะคะ เราก็จะใส่จุด enter นะคะ จากโจทย์ของเรานะคะ ก็คือบัญชีออมทรัพย์นะคะ ก็คือรหัส ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ กดเลือกเลยค่ะ โปรแกรมก็จะรันสมุดบัญชีสาขานะคะ แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ที่เราได้ลงไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจับคู่กับรหัสบัญชีใดนะคะ เราจะเลือกออมทรัพย์นะคะ โปรแกรมก็จะรวมมูลค่ามาให้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะบันทึกค่ะ เราจะกลับไปที่ Voucher นะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งนะคะ โปรแกรมจะถามว่าให้รันหมายเลข Voucher ให้หรือไม่ตอบ yes นะคะ โปรแกรมจะขึ้นเอกสารใหม่ให้เราทำงานต่อนะคะ เมื่อเราไม่ทำก็ escape ออกค่ะ ตอบ yes นะคะ รายการที่เราบันทึกไปก็จะเพิ่มมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ escape ออกค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ